เพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุคนครับผม
อะไรเต็มเหรอ
ไปมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย
เต็ม อะไรอ่ะ อะไรเต็มเหรอ
วัน จันทร์ที่ 31 มีนา 2568 ทั้งหมดก็มีอยู่ 13 อาจารย์ 13 สำนักเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้
พี่น้องเฮาก็เตรียมสมุดดินสอจดไว้ทะเบิงเนาะพี่น้องไว้ทะเบิงไว้ทะแนม มักชอบตัวใดก็จังเอาไปพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ มาแรกนี่ 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง อาจารย์ใดสำนักใดบ่ได้ลงก็สิมาร่วมอยู่ในคลิปนี้ได้อพี่น้องเด้อ คลิปสรุปนี่ละมาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลาพี่น้องเฮา มาเริ่มจากเซียนมืดเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนมืดนี่ก็บนล่างนี่วิ่ง3กับ4เน้น3เด้อพี่น้องเด้อล่อง4ส่วนจับคู่นี่ก็คือ44
เต็มเลย
45 46 43เอ้ย34 35 36แต่ว่างวดนี้พิเศษแน่พี่น้องเพิ่นเน้นมาให้3คู่ บนล่าง6คู่ บนล่าง6คู่ไปครับนี่ งวดนี้เพิ่นเน้นให้3คู่เซียนเหมือน เพิ่นเน้น46แล้วก็35 36เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวก็คือเก่าพี่น้อง2คู่2หางคือเก่า836แล้วก็946เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาอันนี้คือของเซียนมืดเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
มักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
ไปของ
ของเซียนมืดงวดมื้อนึงก็หลุดดอกพี่น้องบ่เข้าหลุดก็คือหลุดนั่นล่ะ อันนี้ปูโคราชเด้อพี่น้องเด้อปูโคราช ก็วิ่ง3กับ1ปูไปเน้น1ส่วนจับคู่เนี่ย30 41 50 31 40 51 32 42 52ปูเน้น41 31 51นะพี่น้องเด้อ อันนี้คือของปูโคราช เน้นติด1อันนี้ของอาจารย์ไก่เด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ไก่ให้วิ่ง2กับ7เน้นที่7รอง2ส่วนจับคู่นี่ก็คือ21 24 25 26 29 71 74 75 79อาจารย์เพิ่นเน้นให้26กับ75เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวนี่075แล้วก็326อันนี้ของอาจารย์ไก่พี่น้อง
เอาไม่ขายเลย
อาจารย์ไก่กับเขามา3งวด4งวดมันมาหลุดซะเนาะพี่น้องเนาะเขาตะเลขวิ่ง เลขจับคู่ก็หลุด เอาต่อมาของ ช่างคมตำลาวคักๆบนล่างวิ่ง9กับ0เน้น0ล่อง9เลขติดเลขประกบเพิ่นก็3 4 5นี่แหละพี่น้อง ส่วนเลขจับคู่นี่ก็คือ 93 94 95 03 04 05 เพิ่นก็มาเน้นให้ 94 แล้วก็ 04 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข 3 ตัวนี่ตัวรองดอกนี่ 603 นี่ ตัวเน้นของเพิ่นนี่ 9 เอ้ย 894 9889 มาดูๆ เนาะพี่น้องเนาะ 9889 สร้างคมพี่น้อง ต่อมาคนฝั่งโขง คนฝั่งโขงว่ามื้อนี้เขาตะเลขวิ่งเขาตะ 6 เพิ่นให้ 2 กับ 3 เพิ่นเน้น 2 รอง 3 ส่วนจับคู่เด้อพี่น้อง อันนี้เลขวินเพิ่นดอกข้างเทิงนี่ 2 3 4 6 9 นี่ เพิ่นก็ให้วิ่ง 2 กับ 3 นี่ ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 34 36 39 แล้วก็ 24 26 29 เพิ่นก็มาเน้น 39 กับ 26 ส่วนเลข 3 ตัวนี่ 826 แล้วก็ 139 เด้อพี่น้องเด้อ ก็นี่คนฝั่งโขง คนฝั่งโขงเด้อพี่น้องเอ๋ย ต่อมาเนี่ยก็คือปู่ 07 เด้อ ปู่ 07 วิ่ง 4 กับ 5 เด่น 5 รอง 4 บนล่าง ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 47 57 67 48 58 68 49 59 69 ปู่เน้น 57 58 59 เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ 07 เอาไปกันต่อ อาจารย์สลอง อาจารย์สลองนี่บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 6 เน้น 6 รอง 1 ส่วนจับคู่ก็คือ 62 63 67 12 13 17 เพิ่นเน้นติด 6 เด้อพี่น้องเด้อ ของอาจารย์เพิ่นเน้นติด 6 ส่วนเลข 3 ตัวนี่คือ 662 แล้วก็ 263 นะพี่น้อง แต่ว่าเลข 62 กับอัน 63 นี่ ตรงหลายอาจารย์หลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้คือของเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ เซียนผาสุกนี่เลขวินของเพิ่นนี่มี 4 มี 6 มี 7 มี 8 นี่ ส่วนจับคู่ก็คือ 46 47 48 67 68 แล้วก็ 78 ตัวกันคือ 56 ส่วนเลข 3 ตัวแถวเทิงนี่เป็นตัวรอง 678 เป็นตัวรอง แล้วก็ 847 กับตัวรอง บาดนี้ตัวเน้นคือ 467 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ต่อมาเพชรพารวยเนาะพี่น้องเนาะ งวดมื้อหนึ่งก็บ่เข้าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่งล่ะ เข้าแต่เลขวิ่ง 8 จับคู่บ่เข้าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งมื้อแลงมันสิเป็นจั่งใด สิตำลาวหรือว่าลาวสิตำเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกัน ให้วิ่ง 6 กับ 7 เน้น 7 ส่วนจับคู่ก็คือ 71 72 73 61 62 63 นี่ 61 62 63 นี่ตรงกันหลายอาจารย์เลย เน้น 72 กับ 63 ส่วนเลขสามตัวนี่ 872 แล้วก็ 963 นะพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลข 62 กับ 63 นี่ตรงหลายอาจารย์หลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่ง อันนี้ต่อมาก็คือเลขมีที่มาให้ 0 กับ 8 เน้นที่ 0 ส่วนจับคู่ก็คือ 01 03 06 07 09 81 83 85 89 89 ก็ขยันดีแท้ๆ เพิ่นก็เน้นให้ 07 กับ 83 ส่วนเลขสามตัวนี่คือ 407 583 นะพี่น้องเด้อ อันนี้คือเลขมีที่มาเด้อพี่น้อง เลขมีที่มา ต่อมาเซียนหยวน เซียนหยวนเข้าแต่เลขวิ่ง <coughs> จับคู่ก็หลุดสามงวดละ เลขวิ่งก็บ่หลุดสามงวด ทั้งสามงวดก็มาทั้งสามงวดอยู่ แต่เลขจับคู่บ่เข้า แต่เลขวิ่งยังบ่หลุด ส่วนจับคู่ก็คือ 00 11 14 52 53 92 94 95 97 เพิ่นเน้นให้ 11 14 52 94 เด้อพี่น้อง 97 เลขเก้าคู่เพิ่นเน้นให้ห้าคู่เด้อพี่น้องเด้อ เซียนหยวน พี่น้องเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง อันนี้พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อสวัสดิ์นี่งวดที่แล้วก็คือ เลขเด่นมันมานำกันเนาะ 68 งวดนี้เลขเด่นก็ 6 9 8 เพิ่นเด่น 6 กับ 9 <coughs> ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 93 96 91 85 90 6 62 63 64 เพิ่นเน้น 6 เอ้ย เพิ่นเน้น 96 91 แล้วก็ 62 64 ตัวเพิ่นเน้น เลขบ่มานำกัน งวดมื้อหนึ่งก็อยู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ 4572 นี่ ไม่มาด้วยกัน ก็สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุดยายนง ของยายนงมื้อหนึ่งเข้า 68 ตรงๆ เนาะ เลขเด่นบนล่างเพิ่นมี 6 มี 8 มี 4 เลขวินเพิ่นมี 5 มี 2 มี 0 มี 1 มี 7 เพิ่นจับคู่ให้บนล่างเก้าคู่ ไปกลับนี่ก็ 82 62 60 65 81 58 52 64 42 เพิ่นเน้น 65 กับ 52 นะพี่น้อง เน้นสองคู่สองหาง เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เฮาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะพี่น้องเนาะ หลายอาจารย์หลายสำนักก็อย่าไปซีเรียสพี่น้อง เอาแต่ตัวเฮามักตัวเฮาชอบนั่นล่ะ ตัวเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านไป ก็ขอบคุณขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนัก ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง เฮงๆ รวยๆ กันเด้อ 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลงนี่ก็เอาลาวพัฒนา มื้ออื่น 4 โมงแลงก็ยาวกับรัฐบาลไทยกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอา ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม